เปิดประวัติพีทกันตพรว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาว แก้มบุ๋มปรียดา หนุ่มหล่อรวย เป็นผู้บริหาร สิบห้า โรงพยาบาลดังของไทย เพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานกับแฟนสาวแก้มบุ๋มปรียดาสิทธาชัย ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่ามกลางความยินดีของคนในวงการและแฟนคลับ ที่ลุ้นอยากเห็นข่าวดีมานาน งานนี้พีทกันตพรหานพาณิชย์ หรือที่แก้มบุ๋มเรียกติดปากว่า พี่พีท ตื้นตันจนบ่อน้ำตาแตกเลยทีเดียว พีทมีชื่อจริงว่า กันตพรหานพาณิชย์ เกิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อาทายาทรุ่นที่สอง ของอาณาจักรบางกอกเชนฮอสปิทอล เครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเวลเมดิคอล และและโรงพยาบาลการการเวช รวม สิบห้า โรงพยาบาล เป็นบุตรชายของศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์ และได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลจำกัด มหาชน หรือที่รู้จักกันในนามเครือเกษมราษฎร์ โดยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบการศึกษาปริญญาโท การจัดการธุรกิจสุขภาพแบบองค์รวมมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโทการบริหารและการจัดการธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปริญญาตรี การบริหารและการจัดการธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในด้านการทำงานต้องบอกว่าพีทกันตพร ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากจนเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ได้รับรางวัลมากมายอาทิรางวัล How Award ประเภท How New Generation Award รางวัลเกียรติยศสำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ รางวัลหนึ่งใน ห้าสิบ Influencer People สองพันยี่สิบสอง จากนิตยสาร How รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากโครงการหนึ่งล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ทั้งยังเคยขึ้นปกนิตยสาร Forbes Thailand ในฐานะทายาทธุรกิจคลื่นลูกใหม่เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โดยข้อมูลจาก Credent Data รวบรวมรายชื่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพี่พีทหรือกันตพรหานพาณิชย์ พบว่าเป็นกรรมการ สิบเก้า บริษัท ถือหุ้น เก้า แห่ง มูลค่าหุ้นทั้งหมด สามร้อยหกสิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยสิบแปด บาท นอกจากจะเก่งงานบริหาร และเป็นที่ยอมรับของพนักงานแล้ว ลุคนิ่งๆหน้าหล่อๆ ยังโดนใจสาวหลายคนไม่น้อย จนได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ หนุ่มโสดในฝัน จากนิตยสารคลีโอพร้อมกับบคว้ารางวัล The Most Smart Seductive Bachelor สองพันสิบแปด หนุ่มหล่อฉลาดและมีเสน่ห์มากที่สุดไปครองเรียกว่าหล่อ perfect นิสัยดี แถมมีรางวัลการันตีอีกต่างหาก ในด้านความรักพีทกันตพร กับแก้มบุ๋มปรียดา ชื่อของหนุ่มพีทเริ่มถูกค้นหาหลังจากที่ในปี หกสอง เริ่มมีภาพหนุ่มพีทในไอจีของแก้มบุ๋มหลังนักแสดงสาวป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาลจากเหตุการณ์ถุงซีสแตก หลังจากนั้นก็มีภาพเจ้าตัวโผล่หน้ามาอยู่ในช่อง YouTube และไลฟ์สดของแก้มบุ๋มอยู่เรื่อยๆ กระทั่งในวันวาเลนไทน์ปี หกหก ที่ผ่านมา หนุ่มพีทได้มอบช่อดอกไม้ การ์ดอวยพรสุดซึ้งถึงความรักครบรอบรัก สี่ ปี และเกริ่นๆว่าจะมีข่าวดีในอีกไม่นาน ที่ผ่านมาหนุ่มพีทยังได้รับฉายาอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟอีกด้วย อย่างไรก็ตามทั้งคู่ได้รู้จักกันผ่านการแนะนำของบีมาติกา โดยหนุ่มพีทเป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทของสาวบี และแก้มบุ๋มก็เป็นน้องในช่องเดียวกัน เริ่มต้นบีแนะนำให้หนุ่มพีทเข้าทางแม่ เดทแรกนัดเจอที่สวนจตุจักร ซึ่งแก้มบุ๋มตั้งใจแกล้งพี่พีท เพราะอีกฝ่ายมีลุคคุณหนู แต่สุดท้ายก็เกิดเป็นความประทับใจ เดทต่อมานัดกินข้าวที่ร้านอาหาร ไปกับผู้จัดการแก้มบุ๋มเขินไม่กล้ากินอะไรเลย ผ่านไป สิบสี่ วัน พีทก็ได้ขอแก้มบุ๋มเป็นแฟน และจัดเซอร์ไพรส์แรกด้วยนาฬิกาหรูเพอร์เทคให้ ต่อมาแก้มบุ๋มได้เผยเรื่องราวสุดประทับใจระหว่างเธอกับพีทไว้ในช่อง YouTube และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสโด่งดังใน TikTok ทั้งคู่ไลฟ์ด้วยกันแล้วมีคอมเมนต์ถามหนุ่มพีทว่า มีแฟนเสียงแจ๊ดแจ๊ดไม่รำคาญหรือ ซึ่งคำตอบของหนุ่มพีทก็คือ เสียงเป็นอย่างแรกเลยนะที่ชอบ ทำเอาแฟนสาวอย่างแก้มบุ๋มเขินตัวบิด เพราะคำตอบนั้นช่างละมุนอบอุ่นหัวใจสุดๆ